โอ้โห อยู่หลักพันชั่วโมงฮะ ไม่ขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า 320 Next Generation นี่ก็ปรับทำขอบสระนะครับทำ slope ตรงวิว เข้า curve เข้ามุมสวยฮะ ด้านล่างก็เป็นเบรกเกอร์นะก็ braking ไหลตามมาเลย นะครับ วันนี้งานสบายครับไม่ต้องฟังเสียงเสียวฟันกัน ดินล้วนๆดินล้วนๆเลย เดี๋ยวเรามาพูดถึงเทคนิคการนี่ก่อนการทำ slope ดีกว่านะฮะ แบบนี้ง่ายครับผมวัดกันแล้วแล้วก็ ไอ้โรยปูนขาวร้อยมันก็ง่าย นะฮะ รถก็เดินตามไปเลย ค่อยๆเกาไปฮะ ค่อยๆเกาด้านบนออกไป ด้านล่างค่อยๆทีละชั้นคล้ายๆทำขั้นบันไดค่อยๆไล่ครับค่อยๆไล่ ไล่ไล่ ถ้าเกิดเราไม่มีใครตีเส้นให้เราอย่างนี้เราก็เอา track นะฮะ เดิน track ก่อน เดิน track ทำแนวก่อนฮะ เราได้ไปมันจะไม่เบี้ยว เกาแรกก็บางๆครับบางๆแล้วค่อยขยับมาหน่อยนึงลึกขึ้นหน่อยนึงขยับหน่อยนึงลึกขึ้นอีกหน่อยนึงขยับมานิดลึกขึ้นอีกนิด ขยับมานิดลึกขึ้นเงี้ยค่อยๆทำเป็นขั้นบันไดเงี้ยไปเรื่อยครับมันก็จะออกเป็นรูปแบบแนว slope อย่างนี้ แล้วก็ตกแต่งกันไปครับ ตามฝีมือนะฮะ ไม่ว่าใครก็ทำได้ครับขุดสระทำ slope สวยๆนะฮะ ขอให้เจอบ่อยๆมันฝึกฝนนะฮะแก้ไขตัวเอง การยืนก็มีส่วนนะการยืนรถบางคนก็ชอบยืนแบบแนว track พอดีเลยบางคนก็ชอบยืนค่อมหน่อยนึงไงฮะ ก็แล้วแต่ถนัดเลยฮะ ยืนรถดีมันทำให้เรายืนทำงานง่ายฮะ จบกันงานสบายฮะ หลังจากตัดแนว slope ข้างบนแล้วก็วันนี้เปลี่ยนครับ เปลี่ยน มาเอาหิน จัดหนักอีกแล้ว Next Gen เรา มันพอมีเหลี่ยมอยู่แล้วก็พองัดได้ครับผม มีแท่นหินไปดูกันโอ้โอ้โอ้เกือบล้มเกือบล้ม สะดุดสะดุด ยังไวนะ ความเร็วความแรงนี่จัดจ้านจริงๆครับ ดูกำลังครับดึงเข้ามาเนี่ย หินกระจุยกระจาย แรงที่สุดแรงสุดๆนะครับชั่วโมงนี้ ถ้าเทียบหนักกันปอนต่อปอนแล้วก็ Cat number one ฮะ เร็วแรงประหยัดงานออกดี ถ้าได้ฟันแหลมเขี้ยวปีศาจครับจะเจาะเข้าดีกว่านี้ครับ นี่เริ่มทู่แล้ว อันนี้ก็ฟันเดิมติดศูนย์เลยครับยังไม่เคยได้เปลี่ยนเลย โอ้กดเต็มใบนี่ลอยเลยนะครับ ลองงัดดู ฟันทู่ด้วยแหละครับ อันนี้ฟันเริ่มทู่มากแล้ว ต้านครับทู่มากมันก็ต้าน ร้องแอบร้อง งานแข่งนี่ต้องเข้าเลยนะแคท มีคอมเมนต์ถามผมมาว่า พี่ครับแมคโครดูยังไงเหรอรุ่นไหนดีรุ่นไหนไม่ดีเขาดูกันยังไง มันดีทุกรุ่นแหละครับ ตอบเลยมันดีทุกรุ่นแล้วฮะ แต่รุ่นมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มีลักษณะงานใช้ที่ชัดเจนอยู่แล้ว สำหรับแต่ละรุ่นนะฮะแต่ละยี่ห้อ เร็วกับแรงมันอยู่คู่กันลำบากครับ อยากได้รถไวมันก็ไม่ค่อยแรง นะฮะ อยากได้รถแรงมันก็ไม่ค่อยไวนะครับ โอ้โห โอ้โห สุดโอ้โห แตกครับผมแตกครับ พยศเหลือเกินแมวตัวนี้ นี่เจาะกันดัดๆเลยนะ ที่ในเคนขุดอยู่ตอนนี้ไม่มีแนว breaking เอาไว้ก่อนนะ นี่ดัดๆเลยพื้นเดิมๆฮะ แต่ก็ผุก่อนไปตามการกัดเซาะของน้ำฮะก็ช่วยได้ครับช่วยได้แต่ก็ยังแข็งมากอยู่นะครับ ต้องหาเหลี่ยม โอ้ลอยลอยลอยแท็กลอยแท็กลอย น้ำหนักรถดีฮะกำลังดี กำลังรถถึงก็เข้าครับ นี่แวะมาดูเบเกอร์นะฮะ จะอัดจระบีพอดี ก็เป็นจระบีเลี้ยง ตัวนี้นะครับ เลี้ยงเข็มมันนี่แหละ ต้องอัดบ่อยๆนะไม่เหมือนบุกี้แพคโคนะครับวันหนึ่งครั้งหนึ่งไม่ใช่นะอันนี้จะประมาณสักผมอัดเนี่ยประมาณสัก2 ชั่วโมงครั้งหนึ่งเนี่ยฮะ ก็วันก็4 รอบประมาณนี้3 4 5 รอบประมาณนี้ครับ มาอัดเสร็จก็ลุยกันต่อครับ ปกปกปักปัก ก็เป็นแนวบ่าเดิมนะฮะ พรวนพรวน โอ้โหโคตรดังใครใส่หูฟังก็ เบาเสียงหน่อยนะฮะ เดี๋ยวก่อน ดังไป ขยับนี้หน่อยนี้หน่อยนี้หน่อย ต้องตั้งให้ตรงนะ ตั้งให้ตรงกดให้สุดก่อนแล้วค่อย เหยียบแป้น เบรกนะฮะ ดู การกดเข้าไป ออกมาทั้งเบ้า ด้านล่างก็นู่นนะครับได้เขียนเปิดแนว กินของแข็งอยู่ ตอนนี้ก็นู่นครับไกลๆนู้นโคมัสุเรา น้องใหม่กับ313ก็สงบนิ่งอยู่นะครับ สงบนิ่งอยู่นู่น สงบนิ่ง ก็ยังหาคนขับอยู่นะครับ2ตำแหน่ง2ตำแหน่ง คนขับแบ็คโฮนะ2ตำแหน่ง ยังรับสมัครอยู่นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ในเพจเราก็ได้หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับผม โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิวเข้าไปกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแจกของกันแล้วนะเราจะแจกของกันแล้วนะ โอเคครับผมขอบคุณครับ